กิน
นะ <laughs> สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงแล้วทูทูกันสบายดีแล้ว สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีปะลุง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มีอ้ายมาเล่นน้ำปะลุงเอ้ยมาเล่นน้ำหำ กับพี่เทนพี่เทนสวัสดีครับ เลย พี่เทนบอกจะกลับไทยแล้ว กลับวันที่เจ็ดกับวันที่แปดนี่แหละสองวันแม่จะกลับวันไหน ว่าวันที่เจ็ดกับวันที่แปดพี่น้อง พี่แก้มว่าวันไหนนะ
วันที่แปด
วันที่แปดอ๋อวันที่แปด น้ำไม่ต้องเอาผ้าเช็ดนะลูกเดี๋ยวเอาผ้าผืนใหม่เช็ดอันนี้ผ้า
ห้าโดน
ผ้าเช็ดปากให้น้อง ทีมงานปันทีมงานค้นเข่าก็ยังค้นอยู่พี่น้องเอ้ยทั้งผู้ ทั้งลุมให้หน้าไปแหละอยู่ลุมผู้ แคมแคมหวยผู้ เมื่อกี้นี่ก็โทรอันถามรถปั่นเขาเขา เขาว่าสิมาช่วง บ่ายสองโมง สองโมงแรง สิบสี่นาฬิกาเพื่อสิมาให้ บ่แน่พี่น้องอาจสิค่ำเพราะว่ารถเขาก็ต้องหับหับงานไว้ก่อนนะเพราะว่าไผโทรมาก็หับหับหับไว้ก่อนแล้วก็ค่อย แล่นงาน รถพ่อน้องเซมาแหละที่มาเฮ็ดเฮือนในเฮาอะไรพี่น้อง รถคันนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่มันคันใหญ่แล้วก็คนงานแล้วก็หลาย ซอยกันคราวเดียวก็แล้ว ฝนก็ตกแต่มื้อเช้านี่ แล้วก็ช่วยมากก็บ่ตก มื้อเช้านี่ไปป่ากับน้องเนยก็ตกแห้งเติบ พี่แก้มบอกว่า สงกรานต์ก็จะมาอีกโอ้ เลยว่ามารดน้ำผู้สาวลาวเด้อว่ะ <laughs> ช่วงสงกรานต์ สงกรานต์ที่ไทยไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ไม่ได้ไปไหนอ๋อ
เล่นอยู่หน้าปากทาง
อ๋อเล่นอยู่หน้าปากทาง
ปากซอยก็
มีเพื่อนเยอะไหมที่ไทย เพื่อนรุ่นเดียวกันนะ
มีพี่หนึ่งแล้วก็เพื่อนหนึ่ง เบสแล้วก็โบ๊ท
อ๋อ
ชอบมาเล่น
แต่ที่แต่ที่โรงเรียนน่ะมีเยอะ <laughs> ใครเป็นหัวหน้าพี่เทนนี่เหรอเป็นหัวหน้า
ใช่
<laughs> ใช่ จริงเหรอพี่เทน <laughs> เฮ้อไม่ใช่พี่เทนบอกไม่ใช่จริงพี่เทนเป็นผู้นำไปก่อน
จริง
ใครซื้อเก่ง คนนี้หรือเปล่า
เออใช่
<laughs> พี่เทนซื้อเก่งซื้อนมเก่งเห็นแม่บอกว่าซื้อนมนี่เก่งมาก มาห้ามได้สะ เออเอามาให้แม่ไปซักอันนี้มันเหนียวแล้ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมื้อนี้เป็นสีครึมๆบ่มีแดด ไอเทนกะเมื่อแล้วกลับแล้วไอเทนกะ กลับมามาห้ามแล้วมาห้ามกับบ่มีหมู่ หน่อยลงมาทงหน้าพี่น้องเอ้ยมาพอเพิ่น สวัสดีครับป้าลุง ไอเทนกับไอแกมเมื่อแล้วกลับแล้ว กลับแล้ว มันไปอยู่กับแม่ ทัวหญ้า ยังหลายอยู่เลยน้องเอ้ย ห้ามก็ยังบ้านนอนว่าสิเฮ็ด เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ หญ้าก็บ่อยู่กับลูก ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาถามกันก่อนว่าเฮ็ดกินหยัง อ่าพอดาวค้นเขา
นี่จะเห็นปัญญาโลด วะ ซื้อมาเมื่อน่ะก็ซื้อมาพันหนึ่งซื้อมาซื้อมากับสองพัน
เฮ็ดกินหยังตอนเที่ยงค่ะ
สี่พันเลย
นี่กินนะเป็ดบ่เอา
เป็ดบ่เฮ้ยนี่แม่ก็บ่ค้นก็ได้
ฮะ
แต่ว่าเจ็บร่างปวดเอวอยู่ให้ลูก
ว่ามาบ่แล้วเฮ้ยให้เป็นคนอยู่
โอ้ย พักผ่อนพักผ่อน
คือเป็นคนคนนี่พูน่ะพู
อืม พักผ่อนพักผ่อนมันสิแล้วเลย
หาตรวจ หาตรวจงานเนี่ยสิเฮ็ดกินเที่ยงผมว่า
เอาขึ้นแล้วใช้ไพ่ซะก่อนถ้าเอาไพ่ขึ้นก่อน
โอ้ยไม่ต้องดอกเขาเฮ็ดเองเขา
หมดแล้วบางอันนี้แล้วจะเอาขึ้น
เออเอาขึ้นเองเลยแต่ใช้ไพ่สิซื้อเขาเอาไปเขาเอาขึ้นเนี่ย
เออ น้อยอะไร
สบายดีเด้อพี่น้อง
ทำได้นะ
พ้นเข่า
ขนเขา เบิ่งเบิ่งอย่าลงมันสิตกนะโอ๊ย ป้าป้ามันสิคายปะไปทางอื่นปะไปทางนี้มันสิคายนะ
ค่ายได้ค่ายได้พี่พี่พี่ออกไปผูกออกไป
ตัวนี้แหละ เอาอยากไปขี่รถไถนะ
เดี๋ยว
เพิ่นกับพ่อเพิ่น
ขี่รถไทยโอ้
พอคนเขาอยู่นี่บ่ฮู้บ่นี่ เห็นบ่นี่ พอคนเขา โดยปันข่าวว่าสิมาสองหรือสามโมงประมาณนี้ บ่ทันกะประมาณบ่ายค่ะสันคันแล้วไว้
ต่อพ่อสิพ่ออยู่บ่ ยังขาดน้ำกันไร
ยังนะยังยังอยู่ได้ในแจในในนะ โอ้กระเฝ้า เอาไฟมาทำมันแล้วเหลือแต่ไฮเทิงนี่บัดนี้ บ่ได้ตัวมัดนะ
วันนี้ก็ ป้าแพนฝากเงินมาให้แล้วให้กำลังใจ
กามาช่วย
สวยครับมาซอยให้รางวัล
ให้รางวัล
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้ออยู่ดีไม่แห้งนั่นแหละที่คอย support ตลอด
แฟนฝากมาทั้งเบิดหกร้อยบาท
หกร้อยบาทเพิ่นฝากมาให้โตโน่หนึ่งร้อยให้ น้องเนยหนึ่งร้อยให้พอมินี่สามให้เคยหลาหนึ่งเนาะ
มันอยากไปขี่รถนะเออขี่ขี่
นั่นแหละ ไปพี่น้องลง
ตรงหน้าเอาไปหายเลย
ทงหน้าน้ำกัน ลงทงหน้าน้ำกันเนาะขอบคุณหลายๆป้าแฟน
ขอบคุณค่ะป้าแพี
สบายด ขอบคุณกาเออ
นฝาก ฝากมาหกร้อยกาให้กลับไปหกร้อยล้านเด้อป้าแพนเด้อให้ถือรางวัลทั้งที่หนึ่งเด้
เออ มันมาเด้อป้าแฟนเด้อขอบคุณหลายให้อยู่ดีไม่แห้ง
อ เบิ่งดูนะพี่น้อง
<laughs> แขนคือหมักแต่บ่คือได้เลือดพอมาแขนหลดแต่เลนแต่แลนเนี่ยฮะ
เบิ่งดูมันเขย่าน้ำตี
หึ บ่
ไปพอลงไปเอาใหม่
ไว้พอไปค้นข่าวก่อนนะ
ไปเอาถึงแค่เตียงไปดึงเลย
ไปเนาะ เดี๋ยวพี่น้องลงมาค้นเขา อันนี้ก็โตมันล่มมันได้เอาค้นขึ้นไป ปิดฤดูกาลเลย
ได้เฮ็ดได้บ่ล่ะ
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
เห็นได้ไหน
เอาซ้ำใดอันนี้นะซ้ำนี้บ่เรื่องออก
เอาออกมาอีกก็ได้ตูดออกมาอะไรก็เจ้าก็พับไปเด้
เออจับไป ครับอันเดี๋ยวเขากองข่าวนะ
เออเต็งเต็งไว้ มันบ่เจือนดอก
ว่า มันบ่เจือนคือ แต่พังเต้บ่ไปที่พี่น้อง
โตโน่สิมาน้ำล้างโตโน่ว่าอดใจบ่ไหวโตโน่ว่ะ
สิมา
เออ
อ้าว อ๋อโตโน่ ไหนโตโน่
เออไป ขนเข่าพี่น้อง
มันเต็มรถก่อน
บ่เลยบ่เห็น
เบิ่งช่วง
เสียทุกปีได้เสียปีละหมัดสองหมัด
เอามามีตั้งแต่บ้านผมว่าจม ที่ตกมาจากนั้นหรือเปล่าอ๋อที่ลืมเมื่อวานนะ
ลืมลืม
เอาบอกทางเด้อดาวเด้อ
ขนเข่าพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็น มือสุดท้ายที่ว่าได้ลงมาแถวนี้เด้ แต่ขนเข่านะ ไว้กันปีหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง แต่ว่าอาจจะบ่แม่นรถสุดท้ายเพราะว่า
ทำไมถึงเฮ็ดไม่เป็นน่ะ ก็ดีเหมือนกันแหละทำทำทำกันจะได้อยู่
เฮ็ดไม่เป็นทำไมได้ลูกบ่
นั่นแหละ อีกอย่างหนึงไม่ให้เป็นน่ะ อันนั้นมันต้องบอกนะ
<laughs>
นะ ไปวัดไปมาบอก
บ่แล้วยังอีสะ
โก้
โอ้
นึกว่าหนู ครับ เบิดบ่
แจกติบกลางทุ่งนาก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง มีประแพทย์ฝากเงินมาให้แล้วประแพทย์ให้กำลังใจอีกแล้ว
ครับโอ้ ครับ
สองเคยเพิ่นว่า
โอ
สาว้เอื้อยได้รางวัลใหญ่ไปแล้วสาวเอื้อยว่านนี่
โอ้เคยได้วันใหญ่ไปแล้ว
เออ
ครับผมเขาเคยได้อะไรเนี่ยเนาะทำเคยทำเคยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกรถนึง
ของพ่อมินนี่นี่มานเด้อ สามร้อยประแพทย์ฝากมาให้สามร้อย
ครับผมแม่นวะเนี่ย
เออ แมน
ขอบคุณหลายๆเลยครับป้าแพนเด้อเนาะที่ อ่า เอาเงินให้อันปอมินี่เนาะขอให้ป้าแพนให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะให้กำลังใจเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยกำลังใจ
สามร้อยบาท โอ้โห
เฮ้ย รางวัลใหญ่นะแจกน้ำลังรางวัลใหญ่เจ๊เอาเคยละร้อยหนึ่งร้อยบาทเคยละ
ขอบใจเด้อป้าเด้อให้ป้าแพนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ไป
คอยรอรุ่นรางวัลพอน้องเทนหมดแล้ว
น่า เป็นความแตกเนาะ
บทถึงขัด
แตกเลยต้องรอดู
กับบทถึงขัดแจ็คพอตดอกแต่ว่าว่าก็ ถือว่า เพิ่นก็ให้รางวัลใหญ่สมควรสำหรับ แรงงานคือซุมเฮาหั่นนะ
ครับขอบคุณครับผม
แม่น
มากครับผม
ให้รางวัลคนขยันพุ่นน่ะ
ครับ นี่ร้อยไป
ไป
คือแจว่ามัน
ขึ้นแจ้นั่นเด้ผู้ เลยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อป้าแพนเด้อ เป็นกำลังใจ <laughs>
ขึ้นเปล่า
ไปอิน
อ่านเลยลุงมันเป็นชัวร์ จะได้แน่นบ่
เออ
จะได้แน่นได้แน่นเลยใช่ไหมครับ ได้
เดี๋ยวไปหาพอเลยลูกกลับขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปพอกันคลิปหนาเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนอะจ้าที่เขามาเบิ่งมาชมขอบคุณป้าแพนนำเด้อ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ติงติงไหนไหนติงติง